สามพี่น้องชาวอเมริกัน ตามหาลุงพูน ผู้ที่เคยช่วยชีวิตสมัยสงครามเวียดนาม บางครั้งการช่วยชีวิตใครสักคน อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่สำหรับอีกฝ่าย มันอาจจะอยู่ในใจของพวกเขาไปทั้งชีวิต เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ย้อนไปกว่า 50 ปีที่แล้ว ในช่วงสงครามเวียดนาม ปี 1971 ในตอนนั้นมีครอบครัวชาวอเมริกันสามพี่น้อง เดินทางมากับคุณพ่อ ซึ่งเป็นทหารและผู้ประกาศข่าวของกองทัพอากาศสหรัฐ พวกเขามาประจำการอยู่ที่อุบลราชธานีครับ ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยความตึงเครียดและอันตราย แต่ในช่วงเวลานั้นเอง มีชายไทยคนหนึ่งชื่อว่าลุงพูนได้เข้ามาในชีวิตของครอบครัวนี้ครับ ลุงพูนไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่คนมีอำนาจ เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาในพื้นที่ แต่ตลอด 13 เดือนที่ครอบครัวนี้อยู่อาศัยที่จังหวัดอุบล ลุงพูนช่วยดูแล ช่วยหาที่พัก ช่วยปกป้อง และอยู่เคียงข้างพวกเขาเสมอมาครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ครอบครัวนี้เดินทางไปร่วมงานแต่งที่สปป.ลาว และถูกกลุ่มโจรเวียดกงเข้ามาก่อเหตุ พยายามจะใช้มีดทำร้าย ในวินาทีนั้น ลุงพูนคือคนที่พุ่งเข้าไปช่วย ดึงครอบครัวออกมาจากจุดอันตราย และภรรยาของลุงพูนยังพาครอบครัวนี้ไปหลบซ่อนในวัดแห่งหนึ่ง จนกระทั่งสถานการณ์สงบ หลังจากเหตุการณ์นั้น ลุงพูนรีบพาครอบครัวนี้ออกจากสปป.ลาว และกลับไปที่ประเทศไทยทันที เพื่อความปลอดภัย หลังจากสงครามจบลง ครอบครัวก็ต้องกลับไปที่สหรัฐอเมริกา และขาดการติดต่อกับลุงพูนไปโดยสิ้นเชิงครับ พวกเขาไม่รู้จักชื่อจริง ไม่รู้หน้าตาในปัจจุบัน รู้แต่เพียงนามสกุลและความทรงจำ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปเลยก็คือ ความรู้สึกเป็นหนี้ชีวิต และเวลาก็ผ่านไปมากกว่า 50 ปี เด็กทั้ง 3 คนในวันนั้นก็เติบโตขึ้น อายุล่วงเลยถึง 62 ปีแล้วครับ แล้ววันหนึ่ง พวกเขาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เก็บเอาไว้ในใจมาตลอดชีวิต เราต้องกลับไปหาคนที่ช่วยชีวิตของเราให้ได้ ทั้ง 3 คนก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยครับ มายังจังหวัดอุบลราชธานี ขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าว เพื่อตามหาชายไทยคนหนึ่ง ที่พวกเขาไม่เคยลืม แม้แต่วันเดียว พวกเขาบอกว่า ถ้าไม่ได้ลุงพูนในวันนั้น วันนี้อาจจะไม่มีพวกเขาอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าการตามหาครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ แต่สิ่งที่แน่ชัดก็คือ การช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว สามารถผูกหัวใจของผู้คนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างยุคสมัย เอาไว้ด้วยกันไปตลอดชีวิตครับ ในท้ายที่สุด เด็กทั้ง3คนในวันนั้น คุณลอย คุณมาร์ค คุณลิซ่า ก็ตามหาลุงพูนจนเจอครับ หลายคนที่ได้ดูเรื่องนี้ก็พูดเหมือนกันเลยครับ เขาบอกว่านี่แหละก็คือนิสัยของคนไทย เมื่อเห็นใครตกทุกข์ได้ยาก เราไม่เคยรอให้ใครร้องขอ แต่ยื่นมือเข้าไปช่วยในทันที ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ และสิ่งที่ทำให้หลายคนซึ้งยิ่งกว่า ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือในวันนั้น แต่คือการที่อีกฝ่ายไม่เคยลืม มีคนหนึ่งครับคอมเมนต์ไว้ว่า ถ้าไม่มีลุงพูนในวันนั้น เขาไม่กล้าคิดเลยว่า เด็กทั้ง3คนจะยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้หรือไม่ และถ้าเป็นเขาเองก็คงจะต้องตามหาคนที่ช่วยชีวิตให้เจอเหมือนกัน อีกหลายเสียงก็พูดตรงกันครับ หัวใจของเรื่องนี้ไม่ใช่ความกล้าหาญ แต่คือบุญคุณ ต่อให้เวลาผ่านไปมากกว่า 53 ปี ก็ยังไม่จางหาย บางคนบอกว่า แค่เห็นชาวต่างชาติไหว้แบบไทย น้ำตาก็ไหลออกมาเอง เพราะมันไม่ใช่การแสดง แต่มันคือความเคารพจากใจจริง ต่อคนที่เคยปกป้องชีวิตของพวกเขาเอาไว้ครับ มีคนอธิบายไว้อย่างลึกซึ้งครับ ว่าในตอนนั้น ลุงพูนไม่ได้แค่ช่วยดูแล แต่ช่วยปกป้อง จากอันตราย จากความรุนแรง และจากเงาของสงคราม แม้ตัวเองจะเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา ไม่มีอาวุธ ไม่มีอำนาจ และสิ่งที่หลายคนเห็นตรงกันก็คือ นี่ไม่ใช่เรื่องราวดีๆ แต่มันคือหลักฐานว่า ความเมตตาเล็กๆในวันนั้น สามารถกำหนดอนาคตของใครอีกหลายคนได้ครับ แม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเวลามันก็ผ่านไปนานเกินไปแล้ว แต่สำหรับคนที่มีจิตใจสำนึกบุญคุณ สิ่งนี้สำคัญยิ่งกว่าชีวิต เพราะสุดท้ายแล้ว บุญวาสนาที่มีต่อกัน ต่อให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียว ก็ยังพาให้กลับมาเจอกันได้อีกครั้ง หลายคนบอกว่า สิ่งที่ลุงพูนทำในวันนั้น อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก ก็แค่ช่วยด้วยใจ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่ชีวิตมันก็แบบนี้ สิ่งที่เราทำไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี วันหนึ่งมันก็ย้อนกลับมาหาเราเสมอครับ เหมือนกับที่ลุงพูนที่อาจจะคิดว่าเรื่องราวในวันนั้นมันจบลงไปแล้ว และลุงพูนอาจจะจำไม่ได้แล้ว ว่าเคยช่วยใครเอาไว้บ้าง แต่สำหรับฝ่ายที่ถูกช่วยชีวิตเอาไว้ มันไม่เคยจบลง มันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานมานี้เอง หลายคนอ่านแล้วก็บอกว่า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการช่วยเหลือ แต่มันคือการอยากให้ใครสักคนรอดชีวิต ในช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดของสงคราม บางคนบอกว่า มิตรภาพแบบนี้ไม่ต้องใช้ภาษาเดียวกัน ไม่ต้องมีวัฒนธรรมเดียวกัน แต่ใช้หัวใจ สื่อถึงกันก็พอ บางคอมเมนต์เขาก็พูดถึงคำว่าสำนึก ว่าทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่หายากมากในโลกทุกวันนี้ครับ และครอบครัวของคนที่ถูกช่วย เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความกตัญญูยังมีอยู่จริง หลายคนเชื่อว่า คนเราคงเคยทำบุญร่วมกันมา ถึงได้กลับมาเจอกันอีก ทั้งที่เวลาผ่านไปมากกว่า 50 ปี ทั้งโลกก็เปลี่ยนไปขนาดนี้ หลายคนฟังแล้วก็มาตั้งคำถามครับ ว่าลุงพูนตอนนั้นมาทำอะไรที่อุบล แล้วก็มีคนเข้ามาอธิบายต่อครับ ว่าเรื่องราวมันเริ่มต้นจากสงครามเวียดนาม จากทหารอเมริกัน จากครอบครัวที่ต้องหนีภัย และจากชาวบ้านไทยธรรมดาคนหนึ่งที่เลือกจะไม่หันหลังให้กับความเดือดร้อนของคนอื่น และเมื่อเวลาผ่านไป พ่อก็จากไป แต่ลูกๆก็ไม่เคยลืม สุดท้ายพวกเขาก็กลับมาตามหา คนที่ช่วยชีวิตของครอบครัวเอาไว้ เพื่อบอกคำที่ค้างคาอยู่ในใจ มานานมากกว่า 53 ปี ก็คือคำว่าขอบคุณ สุดท้ายนี้เรื่องราวนี้ผ่านไปมากกว่า 50 ปีครับ แต่ความกตัญญูไม่เคยมีวันหมดอายุ ถ้าวันหนึ่งการกระทำเล็กๆของคุณ มันกลายเป็นชีวิตของใครอีกคน คุณจะเลือกช่วยไหมครับ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ